ค่ะ ไปต่อกันที่ดอยอินทนนท์ค่ะ ซึ่งอากาศก็หนาวเย็นแล้วก็ลมแรงนะคะ นักท่องเที่ยวหลายพันคนค่ะ ก็แห่ขึ้นไปรับลมหนาว รับแสงแรกของวันใหม่ พระอาทิตย์พ้นขอบฟ้า สาดแสงสีทองสวยงามค่ะ ซึ่งอุณหภูมินะคะ 10 องศาเซลเซียสค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มยอดดอยที่จอดรถก็เต็มเลยค่ะ โดยช่วงวันหยุดยาว นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลขึ้นไปโต้ลมหนาว สัมผัสความเย็นบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่กันอย่างคึกคักค่ะ ส่วนยอดดอยจุดสูงสุดของประเทศ ซึ่งเช้าวันนี้อุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียส อากาศเนี่ยหนาวจัดค่ะ ส่วนกิ่วแม่ปานกิโลเมตรที่ 42 อุณหภูมิ 11 องศาเซลเซียสค่ะ นักท่องเที่ยวต่างไปยืนรอชมพระอาทิตย์ขึ้น ตั้งแต่เช้ามืดค่ะ เพื่อที่จะรอรับแสงแรก ช่วงพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้า ก็พากันไปยืนจนเต็มแนวสองฝั่งถนนนะคะ แล้วก็เต็มลานจอดรถค่ะ วันนี้ไม่ผิดหวังค่ะ มีทั้งเมฆหมอกเคลื่อนตัวสัมผัสปะทะใบหน้า จนรู้สึกได้ถึงความสดชื่น และพระอาทิตย์ขึ้นสาดแสงสีทองงดงาม ต่างพากันถ่ายภาพความประทับใจ เป็นที่ระลึกของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะ รอรุ้นอุณหภูมิเลขเดียวเพื่อสะใจ แต่ก็ยังอยู่ที่2เลขอยู่นะคะส่วนบรรยากาศเช้าวันนี้ค่ะ หนาวเย็นไปทั่วทั้งดอยอินทนนท์เหมือนเปิดแอร์ทั้งดอยค่ะ จากนี้ไปหากหมดฝน บรรยากาศการท่องเที่ยวก็น่าจะคึกคักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะที่เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ขึ้นไปสัมผัสความหนาวถึง 5,361 คน เป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากที่สุดของฤดูหนาวปีนี้ค่ะจึงเป็นคนไทยจำนวน 4,875 คน นักท่องเที่ยวต่างชาติ 486 คนค่ะ มียานพาหนะมากถึง 1,404 คันค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้าแค่ 10 องศาเซลเซียสเองครับ
นะ